รียบร้อยครับคูณ10คูณ10 3รอบติดครับช็อตนี้คูณ10เข้าไป20,000ครับเยอะนะครับ แค่นี้ก็เยอะแล้วนะ20,000ครับโอ้โห เป็นเท่าไหร่ เป็นเท่าไหร่หมื่นกว่าครับโอ้ย เกือบจะหมดแล้วนะครับเหลือ2,500นะครับเมื่อกี้ เกือบจะหมดแล้วครับ12,500 บาทนะครับโอ้โหแอคดูแอคใหญ่เลย สวัสดีครับอยู่กับผมเฮียหมีติ้วสล็อตนะครับวันนี้พบกันอีกแล้วครับกับเกม Fortune Tiger นะครับหรือว่าเกมวัวเวอร์ชันเสือนั่นเองนะครับไปครับ bet 250ครับ ทุน 10,000นะครับผมจะกดกันไปยาวๆครับเกมนี้นะครับมันจะมาเป็นสไตล์ เหมือนเกมวัวครับแต่ว่าเขาเปลี่ยนแปลงจากเป็นเสือนะครับอย่างที่เคยบอกไปครับนี่ครับ มันต้องทำการแอคอาร์นะครับแล้วก็สุ่มเป็นอักษรลงมาครับเมื่อกี้ถ้าทุกคนเห็นครับมันจะจั่วไพ่ได้ไพ่ส้มขึ้นมานะครับเราก็ต้องมาลุ้นส้มครับช่องสุดท้ายคูณ10ครับช่องสุดท้ายเรียบร้อยครับติดคูณ10ก่อนเลยครับ เป็นเท่าไหร่ 7,500 หรือเปล่า ใช่ไหม ถ้ากูคูณไม่ผิดนะครับเรียบร้อยครับ 7,500 กดแป๊บเดียวได้มาก่อนเลยนะครับเกมนี้น่าสนใจครับวัวมันจะเป็นการโดดใช่ไหมแต่เสือมันจะออกการแอคเอานะครับเฮียเคยเล่นไปแล้วรอบนึงนะครับอัพ YouTube ให้ดูแล้วรอบนึงนะครับ แต่ครั้งนี้เราจะมาดูแบบแจ็คพอตแตกหนักๆกันนะครับผมไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับแต่จะลองดูจะพยายามทำให้เต็มที่นะครับ หมุนไปครับ bet 250กดกันยาวๆครับเทอร์โบนะครับนี่เปิดเทอร์โบนะครับ สัญลักษณ์ทุกตัวก็จะเหมือนกับเกมวัวหมดเลยนะครับยกเว้นไอ้จี้ข้างล่างเขียวเหลืองนะครับเขียวทองนี่ครับที่ได้อยู่นี้นะ ยกเว้นอันนี้นะครับที่จะไม่เหมือนนะครับที่เหลือเหมือนกันหมดนะครับหรือมันเหมือนก็ไม่รู้นะครับแต่กูมองว่าอันนี้มันไม่เหมือนอยู่อันเดียวนะที่เหลือก็มีส้มมีประทัดมีอะไรเหมือนกันหมดนะครับ แต่เวลามันโดดนะครับไอเสือนี่มันจะแอคนะครับนี่มีความน่ากลัวนะครับตัวนี้นะมีความแอคเบลนะครับ เวลามันจะแอคเนี่ยมันจะจั่วไพ่ขึ้นมาที่อยู่ในมือมันนะครับแล้วก็สุ่มสัญลักษณ์ให้นะ พอเราได้สัญลักษณ์อะไรนะครับมันก็จะวางลงในช่องนะครับถ้าเต็มช่องก็คูณ10เหมือนกันครับนี่ครับแอคไหมทำหน้าบูดใส่กูด้วยไอ้เหี้ยมึงไม่แอคล่ะเว้ยแล้วทำหน้าบูดทำไมนะครับไม่เข้าใจไม่เข้าใจ หมุนไปครับตัวแพงที่สุดก็จะเป็นในทอง3ก้อนเหมือนเดิมนะครับ รองลงมาก็เป็นในถุงทองนะครับถุงใส่ทองนะ หมุนไปครับยาวๆครับหมุนเรื่อยๆวายมาครับ เหมือนกันครับวายเก็บวายมันจะเก็บ เข้าไอ อะไรนะ เก็บวายมันจะเก็บเวลามีวายเข้ามันจะเก็บใส่ไพ่มันนะครับในวัวทองเวลามีวายมามันจะเก็บใส่ทองคำที่วัวมันถือนะครับ คือเวลาไอ้วัวมันโดดน่ะมันจะลุ้นนี่ครับลุ้นไพ่ครับปุ๊บแตกมาเป็นสัญลักษณ์เขียววางลงมาก่อนเลยครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ3ช่องเองครับลงมาอีกครับขอตัวเดียวกันวายมาครับได้อยู่ครับสุ่มมาอีกครับ โอ้ได้วายมาอีกครับอีกแค่4ช่องครับ ไม่มาครับได้แค่นี้ครับถ้ามันไม่ตก ตัวเดียวกันลงมาอีกมันก็จะได้เท่าที่มันมีให้ในช่องนะครับเท่าลายแค่นั้นนะ แต่มันก็ยังคุ้มนะครับเกมนี้มันน่าสนใจนะครับเกมเสือนะแล้วมันไม่ได้หลอกแอคบ่อยเหมือนเกมวัวโดดนะครับ วัวนรกนะครับ
Yeah.
ตัวนี้ครับเสือไม่มีความแอ๊บแบ๊วครับไม่มีความน่ากลัวเลยครับมีความแอ๊บแบ๊วอย่าไปกลัวครับ
Nice.
มาครับกลัวไหมครับแหมทำหน้าบูดเว้ยทำทำไมนะครับแอ๊กจังเลยนะ หมุนไปครับหมุนไป ได้อยู่ครับ ไม่เข้าครับไม่เข้าครับโอ้โหวายมาเยอะไม่เข้า มันแอคบ่อยนะครับมันเป็นการแอคอาร์ตของมันนะครับไอเสือนะ เกมวัวคือโดดใช่ไหมโดดติดนิ้วไอเสือนี่แอคอาร์ตครับแอคแอคอาร์แอคอย่างเดียวครับแอคทำไมไม่รู้นะครับแอคเพื่ออะไรนะ นี่ครับปึ๊บแอคโอ้โหไม่แอคครับเมื่อกี้ทำหน้าบูดใส่แอคไหมครับไม่แอคครับหลอกกูบ่อยจังเลยนะครับเหลือที่13,000ครับตอนนี้ครับเครดิตเหลือที่13,000ครับ
Nice.
เมื่อกี้ขึ้นไป20,000แล้วนะครับ แต่ตกลงมา13,000แล้วนะครับ และจะตกไป11,000แล้วนะครับกดไปไม่อีกเท่าไหร่ก็จะตกเหลือ10,000ถ้วนแล้วนะครับจะเท่าทุนแล้วนะครับ ใจร้ายเซ่กันเลยวะเดี๋ยวผมจะพยายามทำให้มันถึง แบบแจ็คพอตแตกนะครับตอนนี้ยังไม่แตกนะครับตกลงไป 9,000 แล้วครับผม โอ้คุณหลอกดาวปะเนี่ย ไม่รู้ครับกดไปจนกว่าจะหมดครับ
Yeah.
เข้าส้ม ทองมาครับแต่ว่าไม่เข้าลาย มันจะแอคก็ไม่แอคนะครับนิดเดียวครับ แอคครับรอบนี้แอคไหมแอคไม่แอคครับกวนตีนนะครับแม่งยิ้มดูทำหน้าบูดกวนตีนเราแถมมายิ้มใส่อีกนะครับ ทุกคนคิดว่ามัน กวนตีนนะครับคือกูมองว่ามันกวนตีนนะครับแต่เฮียก็ชอบนะครับเกมนี้เฮียชอบเวลามันแอคนะครับเราต้องลุ้นสัญลักษณ์แพงๆนะครับ ปุ๊บได้แล้วครับสุ่มไพ่มาโอ้ขอแอคไม่เป็นไรครับถ้าคูณ10ก็เยอะอยู่ดีครับโอ้3ช่องมาแล้วครับ ได้มาอีกครับขาดอีก3ครับเอ้ยขาดอีก2ครับโอ้เต็มครับคูณ10ครับสวยงามครับประทัด เป็นเท่าไหร่หมื่นกว่าครับโอ้ย เกือบจะหมดแล้วนะครับเหลือ 2,500 นะครับเมื่อกี้ เกือบจะหมดแล้วครับ 12,500 บาทนะครับโอ้แอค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 ใหญ่เลยครับแอคใหญ่เลยโอ้ยไอเสือมันน่าหมั่นไส้นะครับทำตัวกวนตีนนะครับ ไปต่อครับเผื่อมันแอคอีกนะครับ
Nice.
ให้มันแตกแบบใหญ่ๆหน่อยเว้ย มาแล้วครับไม่มีไพ่มานะถ้ามันไม่แอคเล่นมันจะมีไพ่เด้งขึ้นมานะครับทุกคนไพ่ที่มันถืออยู่นะครับ คือไพ่สุ่มสัญลักษณ์นะครับมันจะเด้งขึ้นมานะถ้ามันไม่แอคหลอกนะ
Nice.
ถ้าใครที่สังเกตนะครับใครที่สังเกตมองตอนมันแอคนะครับจะเห็นว่าถ้ามันไม่หลอกไพ่มันจะเด้งขึ้นมากลางจอเลยนะครับ
Yep.
แล้วก็ให้ดูสัญลักษณ์ว่าเราได้สัญลักษณ์อะไรนะครับ ในการที่จะเอาโบนัสของมันนะครับ
Yeah.
ตัวที่แพงที่สุดเป็นทองครับนี่ครับไพ่เด้งขึ้นมาอย่างนี้แปลว่าไม่หลอกประทัดอีกแล้วเหรอ มึงให้ประทัดกูอีกแล้วเหรอ เท่าไหร่ครับคูณ10ไหม คูณ10ไหมครับรอบนี้ โอ้โหคูณ10ครับนี่ครับได้ดีครับชอบ กูชอบกูปลาบปลื้มครับผม โอ้ยสวยครับ 12,500 บาทครับรับมา super mega win เป็น 24,000 แล้วครับอีกหน่อยนึงมา ขึ้นไปอีกสักหน่อยนึงครับหมุนไปอีกครับหมุนส้ม
No.
อีกหน่อยนึงแล้วกันครับมาอีกหน่อยนึงขอตัวแพงๆหน่อยเว้ย ขอตัวแพงๆหน่อยครับ แพงเยอะตัวแพงเลยนะครับในการที่มันแอคนะครับ พอมันแอคสูงไพ่นี่ก็อยากได้ตัวแพงๆนะครับใครๆก็อยากได้ตัวแพงๆเท่านั้นเลยนะ แต่ดูมันกุนตีนนะครับ ขอแพงๆขอแพงๆ แอคครับสวยครับได้เลยครับไพ่3ใบยังถือว่าแพงอยู่นะครับแพงกว่าประทัดอยู่นะ ขอคูณ10ขอคูณ10เท่านั้น2ช่องคูณ10เท่านั้น2ช่องเรียบร้อยครับคูณ10คูณ10 3รอบติดครับช็อตนี้คูณ10เข้าไป 20,000 ครับเยอะนะครับ แค่นี้ก็เยอะแล้วนะ 20,000 ครับโอ้โห เป็นเท่าไหร่ทุกคน 42,000 บาทครับ กดไปอีกหน่อยครับ ไปครับ ไปครับ
Nice.
โอ้โห
No.
กำลังให้เลยนะครับเกมเสือครับถ้ามันเข้า PG แล้วนะครับ มันเป็นเกมในค่าย PG ว้าวได้สุ่มนะครับ โอ้โหคุณอ๋อไม่ได้สุ่มครับเมื่อกี้มันลงเต็มช่องคูณ10นะครับโอ้โห นี่นะครับ 12,500 บาทเยอะพอแล้วครับ 50,000 กว่าแล้วเพียงพอแล้วนะครับก็ขอบคุณที่รับชมนะครับลาไปก่อนเลยดีกว่านะครับเยอะแล้ว 53,800 ขอบคุณที่รับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เฮียด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับผมอยากให้เฮียเล่นเกมอะไรให้ดูก็ คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับเฮียหมีติ้วสล็อตวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ